สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาก่อกองทรายกันนะคะ เป็นกิจกรรมในมหาวิทยาลัยนะคะ
หน่วยงานของอ้อนะคะก็เข้าร่วม ส่งรายชื่อนะคะ แข่งตบประทายก็คือการ ก่อเจดีย์ทรายนั่นเองนะคะ กรรมการให้ใช้ทราย 5 กระสอบนะคะ ต่อหน่วยงานนะคะ เขาก็จะมีจุด mark ไว้ให้ว่าหน่วยงานสามารถทำได้ตรงไหนนะคะ ส่วนตัวอ้อเองก็คือสนุกนะคะทุกคนเพราะว่าเพิ่งเคยร่วมครั้งแรกเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็ได้ออกมาแล้วนะคะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ วางแผนต่อค่ะว่าจะประดับดอกไม้ยังไง วางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็จะมีการให้ present ด้วยนะคะ
จริง
ค่ะ การก่อกองทรายนะคะ อิงจากวัฒนธรรมสมัยก่อนนะคะ ชาวบ้านได้ขนทรายเข้าวัด แล้วก็ช่วยกันก่อกองทราย ก่อเจดีย์ทรายให้สวยนะคะ เพื่อความสนุกสนาน มีความสามัคคีนะคะ และความสวยงามก็เป็นองค์ประกอบถัดมาค่ะ ค่ะทุกคนผลออกมาแล้วพวกเราได้รางวัลชมเชยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมคลิปอ้อนะคะ คลิปนี้อ้ออยากให้เห็นว่าหน่วยงานหรือตำแหน่งต่างๆ เราสามารถร่วมงานในกิจกรรมมหาลัยได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ